หญิง อะไรที่สัน อะไรเนี่ย มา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 หญิงหญิง เฮ้ยตาขอนั่งตรงไหน เอาตาขอนั่งก่อนนั่งนั่งก่อน นั่งลงนั่งลงทีดีอ๋อเดี๋ยว โน้เธออย่าเสียงดัง หญิง โน้ กอดทีละคนกอดทีละคนอ่าไม่ฟังใช่ไหม อะไร แจ็คสันนี่ทำไมเสียงดังเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เอ เอ โอ้แจ็คสัน อะไรเนี่ย อะไรอะไร โน ไงจะไม่เกี่ยวไง ไม่เกี่ยวแจ็คสันโอเค หญิง กอดทีละตัวกอดทีละตัว แจ็คสัน ถ้าเสียงดังนะจะได้ยินเสียงเธอนะแจ็คสันเธอนี่โอ้อะไรเธอเนี่ย อะไรแจ็คสัน แจ็คสันผลิตดกว่ะ แม็กกี้แม็กกี้ว่าไงลูกแอมไงลูกไงโอ้แม็กกี้ เออแจ็คสัน อะไรของเธอเนี่ย ทุกคน ทุกคนดูดู ดูดูเด็กยากทั้งหลาย มาลงมาตกมันจะแม็กกี้ แม็กกี้ หญิง หยุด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  มันโชค ทำไมต้องทำตัวอย่างนี้นะไม่ทำเสียงดังฮะ ระวังให้ดีเสียงดัง อะไรนะ แจ็คสันเสียงดังเกินไปเปล่าได้ยินแปดบ้านเก้าบ้าน อ่าหยุด ระวังให้ดี ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม พอผมมามันก็จะปะทะกันอย่างเงี้ย เนาะ อืม เธออย่ามาพูดหน่อย หยุด แม็กกี้ โนดูแม็กกี้กับมาเวลเลย เนาะ ได้หญิงดีกว่าหญิง เป็นไงบ้าง คนมันโตขึ้นเลย แจ็คสัน อะไรของเธอเนี่ย หญิง เนาะ ระวังให้ดีนะเนี่ย ไม้ไม้อยู่ไหนไม้อยู่ไหนหมดเนี่ยฮะไม้ อืม อ่ะ เนาะเธออย่ามาเกะกะ เนาะนะเนาะ ระวังให้ดีวางไว้เนี่ย โดนไม้นะไอ้ นาเนาะ ไปทางโน้นไปทางโน้น ไม่ฟังใช่ไหม ไม่ฟังเอาไม้มาดิไม้อยู่ไหน ไปแล้ว ไปแล้ว แจ็คสันได้ยินข่าวว่าเธอนี่เสียงดังมากเลยนะเสียงดังฟังชัดนะแจ็คสันอันนี้แจ็คสันเสียงดังทุกคน แจ็คสัน แต่นี่เสียงดังเป็นเด็กน้อยนะ แจ็คสันเลยแจ็คสันเธอเธอให้มันรู้ว่าโอ้โห ทำชอบเธอเหรอ ไปละ ไปแล้วดีกว่า แป๊บหนึ่ง ก็เหนื่อยนะหญิง อืมมาเวลเดี๋ยวจะมาทำหญิงอย่างนี้นะ อืม โอ้นำโชค หญิงไม่มีใครนุ่มนวลเท่ากับหญิงเลยทุกคน ไม่ไหวพวกนี้ตุ้มตั้มตุ้มตั้มมัน หญิง หญิงนุ่มนวลที่สุดเลย ว่าไงแจ็คสันเธอเสียงดังเกินไปนะเสียงดังน้องเป็นผู้หญิงนะ พี่มาร์ค พี่มาร์คเป็นหัวหน้านะพี่มาร์คต้องดูแลดูแลความเรียบร้อยด้วยไม่ใช่ ใช่มาเวล พี่มาร์คว่าไง มีความก็ มาเวลเธอคนซ้ำบะหน้าเต็มกล้องเลยนะ อะไรพี่มาร์ค พี่มาร์คจับมือเลย อ่าอย่างอย่างนี้ให้พี่มาร์คจับมือ หญิงแบบไม่ไม่พอใจพี่มาร์คพี่มาร์คอย่ามาเกะกะหนู หนูกำลังจะกอดกับคุณตา พี่หมา พี่มาจะจะโอเคจ้ะพี่มาหุ่นพี่มาดีจ้ะ โอ้อะไรเนี่ยมันโดนนะ แจ็คสัน แจ็คสัน ทุกคน เอาพี่หมา พี่หมา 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 เราจะไปไหนอะพี่หมา พี่หมาก็ฮะอะไรของพี่หมาเนี่ย ทุกคนพี่หมาจะให้ผมกินแล้วพี่หมาพี่หมาเป็นพี่ชายคนโตจะให้ตาอุ้มเหรอไม่ไหวนะเนี่ยฮะไม่ไหวนะเนี่ย พี่หมาหนาขาดูดีทุกคนพี่หมาแกผมอุ้มดูดิพี่หมาเป็นเด็กน้อยไม่ได้อายนาโนะนะ นาโนะมาแล้วเห็นไหมพี่หมาพี่หมาทำอะไรนี่ลงลงลงเดี๋ยวนี้ลงจากคอตาเดี๋ยวนี้ มาเวียว โอเคโอเคงั้นตาตาไปทำกับข้าวแล้วตาไปละโอเคตาไปแล้วตาไปแล้วพี่มาตาไปแล้ว แม่ใหญ่เห็นแต่หางแล้วแม่ใหญ่ ดีใจ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ <laughs> แม่ใหญ่ตกใจนะ แม่ใหญ่โอ้ย ดำอะไรไงอืมจอนนี่ฉันเห็นนะฉันเห็นเธอลงไปนะแล้วก็ไม่เข้าไปบ้านนะอืมจอนนี่เธอนี่อืม มา มีดำมีจอนนี่ เอาแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ทำไมมานั่งเนี่ยบอกเลขเหรอ แม่ใหญ่บอกเลขเหรอแม่ใหญ่จะบอกเลขเหรอ เดี๋ยวฉันไปเปิดไฟก่อน จอนนี่ อืม จอนนี่ทำไมหนูไม่ลงบ้านนะทำไมไม่เข้าบ้านล่ะเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยฮะ ภารกิจเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยตัวดำสกปรกมากเลยนี่ เดี๋ยวแม่ใหญ่ไปนั่งนั่งเซ็งตรงนู้น ดำแล้วแดงไปไหน แดงไปไหนฮะดำแดงไปไหนล่ะ จอนนี่แล้วแดงไปไหน จอนนี่ดูดิ จอนนี่ เมื่อไหร่จะลงไปจอนนี่ เมื่อไหร่จะลงไปจอนนี่ มาเป็นลูกทุ่งแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นคุณหนูแล้วจอนนี่ ผมขอโทษพ่อนะ ที่ผม ไม่เหมือนเดิมที่ทำตัวเหลวไหลอืม อืมจอนนี่ ฉันให้อภัยเธอเสมอเลยจอนนี่ แต่ฉันเห็นเธอมีความสุขฉันก็ ไม่รู้จะทำยังไงอืมดำ แหม ยายดำเธอดูดู ดูแม่ใหญ่เขามองนะอืม อืมจอนนี่ อะไรแดง แดง แดงแล้วทำไมหนูไม่ขึ้นไปอะ ฮะทำไมหนูไม่ขึ้นไปข้างบนล่ะ โอ้กลัวอะไรกลัวอะไรนอนรอเลยโอ้แดงแต่ทำไมหนูไม่ขึ้นข้างบน อืมดูทุกคนดิ แดงมันนอนรอไปไปไปขึ้นมา แดงขึ้นมาแดงขึ้นมา แดงขึ้นมา นอนเหมือนคนเลย อืมขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา แม่ใหญ่ทำหน้ามุ่ยอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาข้าวมาก่อน มา อันนี้ให้แม่ใหญ่ก่อน อ่า ให้แม่ใหญ่ก่อน กับ อ่าแม่ใหญ่แม่ใหญ่กินก่อน อ่าให้แม่ใหญ่ก่อน อ่ะ อันนี้ให้จอนนี่ อืมนี่จอนนี่ นี่ อันนี้ดำ นี่ดำ อ่ะแดงมานี่แดงแดงมานี่แดงแดงมานี่ แดงมานี่แดงแดง แดงกิน แดงกินดิ ถ้าแม่ใหญ่กินเยอะๆแม่ใหญ่กินเยอะๆ ตอนนี้ก็กินกันคนละชาม แม่ใหญ่มากินร่วมวง แล้วก็มีดำ แล้วจอนนี่ แดง อ่ะวันนี้กินคนละถ้วยคนละถ้วย น้ำหมดอีกแล้วน้ำไม่หมดแต่น้ำสกปรก ใช่ไหมอืม ตักให้เขาใหม่ น้ำสะอาดจะได้สดชื่น คน ตอนนี้ก็เขามารวมกัน แม่ใหญ่เขาไม่ได้ เขาไม่ได้รับลูกสะใภ้ได้นะแต่เขา เขามา มาแบบว่าเป็น คล้ายๆเป็นกำลังใจเป็นน้ำใจที่ผมมา ดูดิแดง แดงก็ทาน น่าจะอร่อยกันเลยใช่ไหมเนี่ยกินกันมุมตุ้มๆเลย อาหารเม็ดหมดทุกคน เมื่อคืนนี้ผมให้อาหารเม็ดเป็นถ้วยพูนๆนะพวกเธอนี่กินกันเก่งมากเลยนะ เดี๋ยวฉันเอาให้ ทุกคนก็เดี๋ยวผมจะเอาอาหารเม็ดไว้ให้เขาอีก ดูดำดิ แหมดำเธอกินใกล้กับแม่ใหญ่นะ แหม อืมก็หนูหนูอยากให้แม่ใหญ่รักอ่ะ จอนนี่ว่าไงจอนนี่ อืม เดี๋ยวผมไปเอาอาหารเม็ดมาใส่ให้พวกนางก่อน แต่แดง แดงนางไม่ได้ฉี่ใส่ถ้วยถ้วยถ้วยข้าวแล้ว อืม อืม อืมกินอาหารเม็ดเยอะ แดงกับดำอิ่มแล้วนะแดงกับดำไปแล้ว กูกินกันหมดเกลี้ยงเลยแดงดำเนี่ย จอนนี่จอนนี่เธอแบบกินเยอะมากเลยนะใช้พลังเยอะเหรอมาซัดอาหารเม็ดต่อแล้วเนี่ย อืม ดูดิ ข้าวผมทำข้าวมาให้ หม้อเบลเลอร์เลย ให้คุณนายตักให้คุณนายก่อนแล้วก็ตักไว้ให้มาวิน แดงมากินตอนเย็นละ แม่ใหญ่เสร็จหรือยัง ให้แม่ใหญ่ relax ก่อน ให้แม่ใหญ่ relax ก่อนค่อยเช็ดเขา แหมตอนนี้แม่ลูก แดงโน่นแดงกับดำอยู่ตรง อ่าหน้ารถบรรทุกโน่น เจนนี่บอกว่าแม่แม่อิ่มแล้วใช่ไหมใช่ฉันอิ่มแล้วเจนนี่ ฉันไม่อยากกินเยอะละ หุ่นฉันกำลังดีแต่เธออ้วนไปนะไม่ใหญ่ อืม ไม่ ไม่แกนั่ง ไม่ใหญ่ฉันเช็ดตัวให้ดูก่อนเหรอ ไม่ใหญ่มาเนี่ยเช็ดตัวให้ดูก่อนเช็ดตัวให้ดูนอนลงนอนลงนอนลง นอนลง นอนลงอืมฉันเช็ดตัวให้แล้วนอนลงนอนลงนอนลง นอนลงอืม ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ขยับไม่อ๊บอ๊บเออขยับไปหน่อยเขาจะได้เห็นหน้าแม่ใหญ่ไง เอฟ ซี จะได้เห็นหน้าแม่ใหญ่ คุณ แล้วพ่อแม่คุณเป็นยังไงมั่งปู่ย่าปู่ย่าของซอมบี้เป็นยังไงมั่ง อืมปู่ย่า ปู่ย่าช่วงนี้ท่านพักผ่อนไหม อืม เพราะว่า ท่านเพิ่งออกโรงพยาบาลมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไงอืมท่านก็พักผ่อนอยู่ ฉันฝากความคิดถึงคุณปู่คุณย่าด้วยนะ จ้ะ จ้ะฉันจะบอกท่านให้ อืม <laughs> ดูแม่ใหญ่ ดูแม่ใหญ่ <laughs> เธอเหมือนเด็กน้อยเลยแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ดูที่นอนอ้าซ่าแล้วแม่ใหญ่ นอนเหมือนคุณนายเลย แต่แม่ใหญ่ตาเล็ก เฮ้ยแม่ใหญ่เสียงอะไร เสียงอะไรแม่ใหญ่ คุณคุณคุณไม่มีหรอกคุณอย่ากลัวเลยผีเผลอไม่มีนะ มันเป็นเป็นหนู อืมฉันบ่นให้มันประจำแหละฉันว่ามันอยู่พวกหนูพวกเนี้ย อืมแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เบรกผมทันทีเลย คงคิดว่าผมกลัวผี <laughs> ผมคิดว่าผมกลัวผี อืมแม่ยายอืม แม่ใหญ่อืม อืม เดี๋ยวทุกคน นี่ แม่ใหญ่จนนี่ทำไมยังไม่ไป ปกติกินเสร็จแล้วก็จะไปหาแดงดำแล้ว หาเจ้านี่ แหมพูดยังไม่ขาดคำเลย นะมากินน้ำ แหมเจนนี่ อืม แม่ใหญ่ จนนี่ จนนี่นี่เหลวไหลมากเลย เดี๋ยวฉันจะชุบไอ้ไอ้ซักผ้านี่ไปเช็ดหน้าเช็ดตาจนนี่ก่อนนะ ดูดิเขาไปเช็ดไหมแต่ดูทางตาแม่ใหญ่ดิ คุณ คุณ คุณอย่าคิดอะไรนะคุณนะ อืมแม่ใหญ่ อืม เอาจนนี่ฉันเช็ดก่อน ไปแล้วไปแล้วแม่ใหญ่บอกเฮ้ยจนนี่เธอเนี่ย ทำไมทำนิสัยแบบนี้นะ อืมฉันขอโทษคุณนะฉันขอโทษคุณนะไม่เป็นไรหรอกแม่ใหญ่ ฉันเข้าใจเขาวัยรุ่นอืมเข้าใจเข้าใจ ไปแล้วเดินไปโน่นแล้ว อืม พูดไม่รู้จะพูดยังไง แม่ใหญ่เขาก็เกรงใจไม่ต้องเกรงใจเลยแม่ใหญ่อืม ขอบคุณคุณมากนะ จ้ะอืมอืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใหญ่ อืม แม่ใหญ่นอน เดี๋ยวฉันซักผ้าก่อนแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ จอนนี่ไปฝั่งโน้นเลยนะ ฮะ กินอิ่มแล้วก็ไปฝั่งโน้นเลย แม่ใหญ่สายตาดีมากทุกคนเมื่อกี้รถ คนขับรถบรรทุกกำลังจะเดินมาขึ้นรถเขาแม่ใหญ่หันควับเลย ได้ยินเสียงใบไม้ พอดีมันจะมีรถบรรทุกมาจอดอ่าทานข้าวไงทุกคนมาจอดฝั่งนี้ แม่ใหญ่มองเห็นไหม ตาดีมากเลยได้ยินเสียงคนขึ้นรถบรรทุกอ่ะ อ๋อ อืม ทุกคน อันนี้มันไม่เฉาแล้วว่าวันนั้นมันจะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโทรน้ำมาให้ดีกว่า แม่ใหญ่มอง อืม เดี๋ยวไปใส่ฝั่งนู้นด้วย แม่ใหญ่ฉันจะกลับแล้วนะ ฉันหิวข้าว ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย ฉันจะกลับแล้วนะ กลับแล้วนะ นะกลับแล้วนะ คุณกลับแล้วเหรอ อืมใช่ แม่แม่ใหญ่เธอดูอ้วนขึ้นนะอืมอืม อืมทุกคนแม่ใหญ่ ก็เหมือนทุกครั้งนะทุกคนผมขึ้นมาผมก็ยังไม่ได้ทานข้าวเลย ผมทำอะไรของพวกเด็กๆเสร็จแล้วผมก็ เคลียร์เอาอาหารให้เด็กเอาอาหารให้คุณนาย แล้วก็รีบขึ้นมา ก็เราก็ยังไม่ได้กินเลย ฉันก็หิว ฉันก็หิว วันนี้ฉันจะไปกินน้ำพริก ฉันอยากกินน้ำพริก คุณกินน้ำพริกกับอะไรน้ำพริกกับผักกาดดอง คุณอย่ากินเยอะนะ ทำไม มันไม่ค่อยดีผักกาดดองอะทำให้ยิ่งอากาศร้อนอะเหรอแม่ใหญ่เธอรู้ด้วยเหรออืมแม่ใหญ่ จ้ะฉันจะกินนิดเดียว ฉันกินก็ไม่เยอะหรอกแม่ใหญ่ ฉันเป็นคนกินข้าวไม่ค่อยเยอะแต่ฉันก็ต้องกินเพื่อให้มีพลังงาน เดี๋ยวฉันขึ้นมาเธอไม่ไหว <laughs> วันนี้ก็เหมือนน้ำมูกไหลนะเมื่อเช้าแต่ก็หายละ คือตอนเช้าอากาศมันเย็นเนี่ย เย็นมากเลยนะทุกคนเย็นเย็นแบบ เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ อืมแม่ใหญ่ <laughs> เดี๋ยวแม่ใหญ่นอนนี่ อืมต้องปังลองแม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ทำไมพระเขายังไม่มา ทำไมพระเขายังไม่มา ผม วันนั้นมีคน ร้านค้าฝั่งโน้นเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าแม่ใหญ่เนี่ย พระเขาฉีดยาคุมมั้ง ฉีดนานแล้วนะผมก็ไม่รู้อะไรอะไรเงี้ย ใช่ไหมแม่ใหญ่ อืมคุณคุณ <laughs> เดี๋ยวแม่ใหญ่ดีทุกคน แม่ใหญ่ อืม อืมดูไม่ อืม ดูแม่ใหญ่ ยังไง ฉันฝากความคิดถึงคุณนายซอมบี้ด้วยนะจ้ะ ฉันจะบอกเขาให้ ฉันจะเล่าให้เขาฟัง นะ อืม แล้วแม่ใหญ่เป็นไงบ้างวันนี้ ฉันก็สบายดีวันนี้มันอากาศร้อนนิดหน่อยแต่ฉันก็ไปนอนข้างล่าง อืมแม่ใหญ่ แล้วพวกนั้นมากวนไหมดำกับแดง เขาไม่กวนฉันหรอกนะ คุณ ตั้งแต่คุณไหว้เขาวันนั้นน่ะเขาก็เปลี่ยนไปนะ เหรอ ใช่เขากินอะไรเขาก็ไม่ฉี่ทุกคนเขาก็เริ่มไม่ฉี่เสร็จชามแล้ว แดงเพราะว่าผมดุเขาไปวันนั้นอืมแล้ววันนี้เขาก็นอนหงายรอผมอืม จ้ะอืมแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ฉันจะบอกให้นาโน่อะ ฉันได้ยินเสียงเยดำอะ ยายดำเห่าอะไรไม่รู้ อืมยายดำเห่าอะไรไม่รู้ฝั่งโน้นอ่ะอืมกับจอนนี่นะอืม โอเคนะแม่ใหญ่ฉันไปแล้วนะแม่ใหญ่นะโอเคนะ โอเคนะอืมโอเค ฉันไปแล้วแม่ใหญ่ โอเคครับทุกคนก็ <laughs> แม่ใหญ่ไม่ไม่ ไม่ใจไม่ใหญ่ส่งทุกคนฝันดีดิไม่ใหญ่ทุกคนส่งทุกคนฝันดีดิขอให้ทุกคนฝันดีนะคะขอให้คุณปู่คุณย่าของซอมบี้ฝันดีขอคุ้มครองให้ขอ เอฟ ซี ทุกคนทั่วโลกฝันดีค่ะหนูขอบคุณค่ะอืม <laughs> จ้ะบ๊ายบาย